สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ Amorn on Tour นะครับ เมื่อวานนี้เราตั้งใจว่าจะคุยกับปู่คออีนะครับแต่ว่าเนื่องจากระหว่างทางเราเห็นวิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านบางกลอยนะครับมีอาชีพเสริมหลายอย่างก็เลยทำให้วันนี้เราต้องมาคุยกันในอีกวันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับปู่กออีซึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของพี่น้องชาวกะหล่างที่นี่ครับ พี่มั่น ปู่กอคออีหรือกออี
ขออีกครับ
คออี
ครับ
อ่าฮะ ท่านมีอายุเท่าไหร่ ถาม
นั่นนี่ใช่อะไรเจ้า อายุเขา103 ปีครับ
103 ปี
ครับ
ไม่ได้บอกหวยนะฮะท่านผู้ชม <laughs> ผมอยากจะ
ครับ
ทราบสถานะของปู่เขานิดหนึ่งในความเชื่อ ของพี่น้องชาวกะหล่างกะเหรี่ยงที่นี่นะฮะอย่างปู่เนี่ยเขาเรียกอะไร
พือ
พื้แปลว่าภาษา
ปูครับ
ปู่
ครับ
ไม่หมายถึงว่า คล้ายๆว่า อย่างชนเผ่าในต่างประเทศเขาก็จะมีหัวหน้าเผ่าอะไรทำนองนั้นหรือว่าบางหมู่บ้านเขาก็จะมีผู้นำทางศาสนาฐานะของปู่เนี่ยจริงๆคือ
อันนี้เป็นผู้อาวุโสครับ
ผู้อาวุโส
ก็เหมือนผู้นำในกลุ่มพวกเราที่เราอยู่เนี่ย เราเป็นผู้ที่พวกเราเคารพอ่ะ
ครับ
ผู้อายุสูงใช่ไหม
ครับ
เราต้องเขาเรียกเรามีเรามาไหว้มาบูชาขอพรแก
อืม
เพราะเราอยู่ข้างบนเนี่ยจะไม่มีพระมีเจ้าใช่ไหมทีนี้เอาผู้สูงอายุเนี่ยเป็น
อืม ครับ
ผู้สอนพวกเรา
ครับ หมายถึงเป็นผู้นำในการทำประเพณีปฏิบัติอะไรทางอะไรด้วยใช่งั้นใช่ไหม
ครับผม
อืม
ทุกอย่างที่เขารู้แล้วก็สอน
ครับ
ในด้านความดีนะครับ
ครับ
ถึงแม้เขาอยู่ในป่านะครับก็ยังเป็น
อ่า
ถึงแม้บางครั้งข่าวว่าเป็นนักล่าพวกเราก็เหมือนนักอนุรักษ์อยู่ที่นี่
อืม
พวกเราอยู่ที่นี่ไม่ใช่ว่าจะทำไร่เลื่อนลอยไปทั่วไป
ครับครับ
ทำไร่หมุนเวียนนะครับ
อืม
คือปีนี้เราทำตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็มาอีกปีแล้วก็มาแนวเวียนไปพอเราจะทิ้งไว้ประมาณ5
อืม
ปีหรือ 10 ปี
อืม อืม
ถ้าเราทำซ้ำซากเนี่ยพื้นที่ไม่ใช่พื้นที่ราบเป็นในพื้นที่ข้างล่าง ถ้าเราทำซ้ำซากหน้าดินเนี่ยจะไหลลงไป
อืม อ๋อ
เราต้องปล่อย
คือคำว่าหมุนเวียนก็คือว่าพอทำปีหนึ่งเสร็จเนี่ยเราก็จะไปทำอีกแปลงหนึ่งแล้วแปลงนี้ก็พักดินไว้
พักดินมาครับแล้วก็เพื่อให้ต้นไม้ขึ้นมาแทน
อ่า
เพื่อทำให้ดินเนี่ยเขาเรียกว่ายุ่ย
พอครบรอบเราก็กลับมาทำแปลงเดิม
กลับมาทำที่เดิมครับ
เพราะฉะนั้นไอการเรียกว่าเบิกถางเพื่อที่จะทำการเกษตรเนี่ยมันก็จะมีจำนวนแปลงที่จำกัดไม่ได้บุกรุกไปเรื่อยทุกปีทุกปีไปข้างหน้าอย่างเดียว
ครับไม่เป็นอย่างนั้น
อืมเอาแล้วยกครับ
แต่บางครั้งเวลาเราปล่อย4 ปี 5 ปีเนี่ย
อ่า
ต้นน้ำเนี่ยต้นไม้มันจะโตไวกว่าพื้นที่ข้างล่าง
อืม อืม
พื้นที่ข้างล่างส่วนมากเนี่ยถ้าเราต้นไม้ใหญ่ยังไม่มีนะเพราะความชื้นไม่มีแต่ข้างบนความชื้นเยอะ
อืม อืม
จะมีไม้ที่โตเร็วแล้วก็โตช้าครับ
อืม
ไม้ที่โต เร็วเนี่ยส่วนมากจะเป็นพวกปอพวกเนี้ยประมาณ5 ปี 10 ปีนี่ก็ต้นมันประมาณก็แค่นี้แหละครับ
ครับแต่ไอ้ข้อกล่าวหาว่ากะเหรี่ยงทำลายป่าเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องจริงแต่มันเป็นวัฒนธรรมในการทำอาชีพของพี่น้องชาวกะเหรี่ยง
ครับ
ครับเอาเดี๋ยวก่อนที่เราจะลงลึกลงนั้นผมอยากจะให้พี่มั่นถามปู่นิดหนึ่งว่า ชุมชนของพี่น้องชาวตรงนี้คือกะหล่างใช่ไหม
กะหล่างครับ
กะหล่างที่เนี่ยนะฮะมีอายุ แบบว่าชุมชนเนี้ยตั้งมากี่ร้อยปี ถาม ไม่
พือ อนุอตุไปพุยรอปุญญาปิโจละ เลยที่ขี้เนี่ย สองชั่วคนแล้วครับ
สองชั่วคน อย่างปู่นี่103ก็แสดงว่าอย่างน้อยก็มีอีกร่วม100 ปี
ร่วม100 ปีครับ
ก็เกือบ200 ปีที่มีพี่น้องกะหล่างมาอาศัยอยู่ที่นี่
ครับ
ครับ ถามปู่คนนี้ได้ไหมว่าก่อนหน้าที่จะมาอยู่ที่นี่อยู่ที่ไหน
แล้วแพ้นักฮักกิโลไปนู่นตัวแรกจ้ะ
我也是去呢，我这我去给我那个，我们就不要去。
สามแพร่งไอ้ตรงสามแพร่งกันน่ะ
อ๋อ
หมุนเวียนกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
หมายถึง
บางกอยบน
บางกอยบนเมื่อกี้ คือเรียกว่าจริงๆเราก็อยู่ที่นี่มาตลอด
ครับ
แล้ว ก่อนหน้าเนี่ยมันไม่มีกฎหมายอุทยาน
ครับ
นะฮะแล้วพอหลังจากมีกฎหมายอุทยานเดี๋ยวถามปู่คนนิดนึงว่าเราได้รับผลกระทบยังไงกับการที่มีกฎหมายฉบับนี้ออกมาใช้
เรื่องนี้เนี่ยอุทยานตัวบดอ แค่อุทยานเนี่ย ชุ่มอยู่แล้วแม่มือไปแล้วเขาแล้ว บ้านตะก็ได้แค่ไปเยอะแล้วเขาแล้ว ถ้ามีอุทยานอ่ะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เมื่อก่อนในอุทยานไม่มีนะก็ไม่มีกฎระเบียบอะไรมากมายแบบนี้
เราก็อยู่กันอย่างมีความสุข
เรา 这个那个了不票嘛不不不对了了，对了就了货，不嘛了不嘛哦，不嘛了那个人。 하고 마 치우고 또这那这하고 뭐 마그다 그들로 뼈 히들어 마세다라 마차데세 그거 마피마 플라슈가 마세라 그거 마라가 하고 뭐 기냐가 요 <laughs> 도와가요.
เขาว่า เขาทำก็ไม่ได้ทำอะไรให้เสียหายเพราะเขาหาอาชีพอย่างอื่นไม่ได้เพราะว่าเขาดั้งเดิมเขาก็ทำกันอยู่แบบนี้อยู่แล้ว
แล้วพออุทยานมาประกาศ ความเป็นเจ้าของพื้นที่นะฮะ และช่วงหลังๆเนี่ยมีนโยบายของกรมอุทยานบอกว่าจะเอาคนลงมาจากป่า มันเกิดผลกระทบยังไงกับพี่น้องกะหล่างของเรา
ก็ที่พอ ถามผมไม่ถาม
ไม่ถามให้ไปถามผู้ปู่
เอาวิลเลอุทยาฮักเมื่อเตือกิโลวีเดลตัวนั่นมือไปแล้วเขาแล้ววีเด ตาลอชุลมาเตแล้ว
แต่มือจะปวดหลอกเขาจะพออ่ะแต่ปวดละปวดละตีสาลีละอุตสาหเสอุตสาหโคอุตสาหตุลิอุตสาหเป็นเลย โอ้ยนะจะจุดแต่ละปวดแล้วว่าแต่วันนี้
วิดานฮะกิโลเพนดาโออุบะ
เราไม่มาเนี่ยไม่อุตส่าห์ ปะบ้าว่าปะตามาแบบเพื่อแบบลูกจ้ะ
พอลงมาอยู่ข้างล่างตรงเนี้ยมาก็ไม่มีอะไรต่ออะไรที่เขาปลูกเขาก็ไม่มีต้องซื้อเขากินแล้วก็ขอเขากินอย่างเดียว ถ้าอยู่ข้างบนเนี่ย มาเขาก็มี มะม่วงอะไรต่ออะไรทุเรียนของเขามี โดยที่ไม่ต้องไปซื้อเขากิน
อุดมสมบูรณ์ที่นั่น แสดงว่า ก่อนหน้าเนี้ย ปู่เนี่ยเคยลงมาอยู่ที่นี่รอบหนึ่งแล้ว
มาครับ
ปีไหนพอจำได้ไหม
ปี39ครับ
39แล้วหลังจากนั้นกลับไปใหม่
แกลงมาเสร็จแกก็ขึ้นไปครับเพราะว่าแกก็บอกกับผมว่าแกอยู่ไม่ได้เพราะที่นี่มันร้อนจัด เพราะอยู่ข้างบนที่นู่นนะเพราะว่าอากาศดินฟ้าอากาศมันก็ชื้นกว่านี้อากาศมันไม่แปรปรวน แต่แกลงมาอยู่ที่นี่แกบอกว่าร้อน
และทีนี้ถามปู่พอหลังจากขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเนี่ย ทางอุทยานเขาดำเนินการยังไงกับปู่แล้วก็ครอบครัวแล้วรวมทั้งชุมชนที่นั่น
แล้วนักเกทอกันแล้วเราขี้เขาเล่นเขาในอุทยานนักเกทออุทยานมาที่เรียนแล้วเขาละ
มาโอ้ยประมาณ4ละกันแต่ไปที่พวกครอบครัว แล้วพอประมาณภาษาบ้านเราจะมากันจะที่เราจะพอจะตายแล้วนี่ละ ประมาณตอนนี้บ้านปวดมาก็แบบที่แบบมามาจะแล้วเปลี่ยนที่ซื้อ
เผาบ้านแล้วก็เผาบ้านเผาข้าว แต่เขาก็คิดในใจตัวเองนะเขาไม่ได้เอาความผิดกับเขาเขาคิดว่าตัวเองเขาทำผิดมากกว่าที่เขาไปทำเขาแบบนั้น
จะกลัวมันบ้าบาซาบาลาว่าเป็นมากไปเลยนี่ มาเลยนะ ปกติเราไม่ก็เลยไปแค่ไปช่วยเราไปอยู่พระเจ้าว่าวัวก็จะไว้ละ โอ้ยว่าแต่เรา ไม่มาที่จะกลับก็แบบนี้เรา ปู่มืออย่างนี้ ปู่เลยที่เกี่ยวเราเลยปกติมาหากว่าก็จะเป็นตัวอุกก็เราอุเนาะ เลยแก่กันเนี่ยก็ซัก จะแก้แล้วก็เลยจะ
ทีละท่อนทีละท่อนใช่ไหมเอาวิ เขาว่า ถ้าเขาไม่ ทำตายก็ไม่เป็นไรแต่ที่เขาบอกไปนี่เขาไม่ได้ฟ้องใคร เขาก็บอกด้วยความจริง
ไม่แก้แต่ละกลัวไปซักซ่ามาจะก็มาเลยแต่ซักแต่รู้แต่กิจแบบนี้ ก็ชอบแล้วก็เลยโคเคนะ จะมาแต่ละก็มาก็ที่ก็มาก็มาก็เปลี่ยนมาก็จะมาแบบแต่ก็มาจากคือจะล้อละที่จะเปลี่ยนละมาจากวันนี้ละ
ทำไร่แล้วก็ปลูกแค่บ้านหลังเดียว
ว่ามาสิมาว่าเลือกซอจะที่จะบล็อก ว่าจะเธอเลยมอสบมาเกี่ยว 也才行也这到了说这阿蒙头吧，
เมื่อก่อนเนี่ยเขาว่าเขาเห็นรถลากไม้ออกไป แต่เขาไม่สามารถที่จะลากออกไปได้
เพราะฉะนั้นที่บอกว่ากะเหรี่ยงทำลายป่าเนี่ยมันไม่ใช่ข้อเท็จจริง
ครับ
บ้านก็ยังอยู่ด้วยใช้ไม้ไผ่อย่างเงี้ย
ไม้ไผ่ครับ
ถามนิดนึงว่าช่วงที่เขาเผาหมู่บ้าน เห็นบอกว่าเผายุ้งข้าวด้วย
ครับ
ในถามปู่นิดนึงว่าเห็นส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าความสำคัญของทางความเชื่อศูนย์รวมจิตใจโดนทำลายไปด้วยไหม
จำดุลเลบากาดาตัวถั่วชอนเนี่ยบากเคยก็แค่เหลือ
บา
แล้วกว่าคู่หินเนี่ย
บ้านละ
หมดที่ความเชื่อถือหมด
ถูก
มัวที่จะพลเลือปอใจเลยละ เวลาแค่พวกว่าพวโตพวกเบอร์พวก
ที่
มันจะเหลือโซ่ว่าจะ
หมดเลย
หมดเลยใช่ไหม
หมดเลยครับหมดเลย
เชฟพวกอยากพวก
ของเก่าๆที่เขาเก็บไว้เป็นของบรรพบุรุษก็หมด
ของ
ที่
ของเก่า
ของเก่าๆก็ชอบว่าของเรา
หมายถึงพวกเครื่องเงินพวกกะเหรี่ยงจะมีเครื่องเงินอะไรเนี่ย
ครับ
ถูกยึดไปหรือว่าถูกเผาไป
ถูกเผาไปครับ
อ๋อถูกเผาไป
ครับ เสื้อผ้าที่ก็ทอไว้เก่าๆเนี่ยส่วนมากก็จะออกมาทรายไปทำแบบพิธีแบบนี้ แล้วพอนั่นก็เก็บ
ครับ
ถูกเผาทิ้งไปหมดเลย
ถามปู่นิดนึงว่าสภาพที่ทรัพย์สินเราถูกทำลายไปถูกเผาไปในช่วงแรกๆเนี่ยปู่คิดปู่ได้นำเรื่องนี้ไปร้องเรียนต่อใครไหม
เชื่อเลื่อนชุปาชุเคนั่นนั่นเลยฮะก็บอกว่าปาชุกกลัวๆ
ก็ว่าเลย
ไม่ได้ไปบอกใครครับ
ก็แค่อี
เขาก็บอกแค่ตรงนี้แหละครับเขาไม่ได้ไปไหน
ครับ แล้วถามปู่หน่อยว่าถึงวันนี้ปู่คิดว่าอยากจะกลับไปสู่ดินแดนบ้านเกิดของปู่ไหม
เอาวิดือแค่อีในดอกเกทอกันเลยถ้าข้อดีกว่าจ้ะ
ยอเสือ
อยากกลับไปอยู่ที่เดิมครับ
เดี๋ยวว่าจูหล่อเนี่ยไป
กลับไปก็กลับไปอยู่ที่เดิมที่เขาเคยอยู่ครับ
ก็จะเอาสาวจะสาวดี
ของกินของใช้ที่ยังเหลือก็ยังมีอยู่
จำนวนประชากรครอบครัวที่ถูกเผาไป
ปะฮีเลอร์ปญอชุกเกปะเลนติญาปะเลปะติญาเนี่ยปะวิฮีเล
จะสีเนี่ยเราจะพูดเราชอบว่าฮี
เขาไม่รู้เพราะว่าต่างคนต่างอยู่กระจัดกระจายกันไป เพราะว่าอยู่รวมกันก็มันก็เหมือนกันเราแย่งอาหารกันกินกันอะอยู่กันประมาณก็เดินกันประมาณครึ่งวันไปเนี่ยหรือว่า4 โล 5 โล
แต่สำหรับมั่นนี่พอในฐานะที่เป็นคนหนุ่มนี่พอประเมินได้ไหมว่ามีกี่ครอบครัวที่โดนทำลายไปตอนนั้น
ก็ที่ผมมองดูแล้วตอนที่เห็นก็จะมีอยู่ก็ทุก12 ครอบครัวเลยวันเนี้ยแต่ผมไม่ได้เข้าไปดูนะครับผมเห็นแต่ดูมันดูในข่าว
ครับ ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นครอบครัวที่แยกจะออกจากกันนะจากปู่จากย่าตายายอยู่รวมๆกันตรงนั้น ในบริเวณที่เคียงๆตรงนี้
ครับ ปู่ลงมาอยู่ที่นี่ สภาพปัจจุบันเนี้ยปู่รู้สึกยังไงครับ
แค่นี้เราเป็นชั่วโมงอะไร
ชั่วโมงยา
แต่ตัวจะเลย
ชั่วโมงจะมุกทอกระชิคคีนี่
อยากกลับไปอยู่ข้างบนครับ
โอ้แต่นี่จะพวกไปให้ว่านี่ไปให้เรานี่ปอดมอไปเลยเราไปขี้มอเลยเราก็เรียกปล่อยเขาจะแก่ละ
อยากกลับไปอยู่นู่น มาอยู่ที่เนี่ย ซื้อต้องซื้ออย่างเดียวคำหนึ่งก็ซื้อสองคำก็ซื้อ ถ้าอยู่ข้างบนด้วยแล้วก็ยางก็ทำงานแล้วไม่ไหวแล้ว ลูกเต้าก็จะช่วยทำกินของเก่าที่แกปลูกไว้แกก็ เก็บไปหาเองลูกเขาไปตัดมาให้กิน แต่มาอยู่ที่นี่ไม่มีให้ไปหามีแต่ซื้ออย่างเดียว
ครับ
ว่าจะมาช่วยเหี่ยวไปคุยนี่ละพอโอ้ละคุยไม่เหี่ยวไปคุยนี่ละพอเรานั่นมีแบบ
อันนี้ที่พวกพี่มากันเนี่ยถ้าไม่เอาข้าวปลาอาหารมาให้เนี่ยไม่สามารถที่ไปหากินเองได้
พี่มั่นถามปู่นิดนึงว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยมีผู้ว่า มาเปิดงานใช่ไหมมาเป็น เปิดสะพาน ทางปู่เนี่ย ได้เคยคิดว่า จะไปเสนอข้อเรียกร้องอะไรกับทางผู้ว่าบ้างไหม
ว่าที่ก็จะเลยผู้ว่าแฮมห้าเนี่ย นะซาชุมตากันนะกันแล้วคือผู้ว่าว่าจ้ะ
จะช่วงจะก็คือบ้านเลยจะคืนนี้จะทำนะผู้กี่กันนี่
เขาก็อยากจะไปแต่เขาไปไม่ถึง
ถูกกีดกันนะซองนะ
ไม่ได้ถูกกีดกันก็เดินไม่ไหวครับ เมื่อวานนี่เขาก็รู้ข่าวพอรู้ข่าวก็เข้า
ไปแต่ไปไม่ถึง
ไปไม่ทัน
แบบจะเรียกว่าปุญญาจะมุติเจกันจะเราว่าจะบ้า
เขาอยากจะคุยกับผู้ว่า บ้าง
ครับ แต่ไม่มีโอกาส
แต่ไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปคุยกับเขา
แล้วถามปู่ว่าหลังจากวันเนี้ย ที่บอกว่าเราอยากจะคิดกลับไปอยู่ที่เดิมเนี่ยปู่จะทำยังไงจะเริ่มต้นยังไง
แค่นำมาตะมุกิทอดที่ขี้เนี่ยนะก็มาอยู่แล้วเจ้าวิ
มาความมันเสียเสียกันนี่ละ
ก็ถามว่าช่วยเขาได้บ้างไหม
มันจะไปเสียเนื้อบ้ากันคือถอยเขานี่
ถ้าเขาช่วยได้เขาก็อยากกลับขึ้นไป
ถ้าไปตอนนี้เนี่ยจะเสียนี่น้ำมี มาเสียแก่จะก่อนน้ำมีเลย กูละแก่จะเสียน้ำมี นี่เสียนี่คุยกับกูตานี่คือเจนบ้าคุยกับกูตา
อะไรก็ไม่ได้แล้วมันจริงๆมันต้องซื้อทุกอย่างก็มาอยู่ตรงเนี้ย เขาก็อยากขึ้นไปอยู่
ก็บอกปู่ว่าผมในฐานะสื่อมวลชนเนี่ยก็จะเอาความจริงเนี่ย ไปให้สังคมได้รับรู้ว่า <coughs> พี่น้องกะหล่างที่เนี่ยไม่ใช่คนทำลายป่า แล้วเขาก็สามารถอยู่กับป่ามาอยู่กันมาอย่างนั้นนะ
အဝီအကြကျွဲတာဟဲဝီตาตากตูนะแต่โดลนเกียวเลนี่ตากกีโดพลาดเลตาโกมูเลอปูลอ
อืม
ตาก็ดับกัดตื้อลอ
แล้วก็ปาจือ
กัดลอบ่ะ
ปาตัวจะมีปานี่กันนี่บุบ่เนี่ย
อ่าไพ่คน
อืมครับ
นี่บุตบะละมุคนละสันเนี่ยว่าแต่กันนี่แบบตบอตาเนี่ยแต่คุยแต่เนี่ยคู่อาเทียรออะไรก็แก่แล้วคุณดูวิชาชีเนี่ยเขา
อืม
ว่าจะแก่สบายละควรนะละก็จะช่วยไปอย่างนี้วันนี้ ยจะก็จะชี้ฟ้าว่าที่จะก็จะเปียจะก็จะเจจะรู้จะ มุจะก็จะ สี่จะว่าจะจะก็รู้จะ จะจะจะรู้เท่านี้ มันเนี่ยจะที่เขาก็เขาตัวใหญ่ไม่เนี่ยนะ
อืม
งานนี้จะเลือกส่วนตัวสายจะบาสู่สาย ปฏิกรปแก้แบบปฏิกรปเรือปอสายก็ไปปโอบาจับโอพละ มาเราเลือกก็แบบจัวจะจะรู้ป่าจะไปเลือกก็แบบจัวปเรือสายปฏิภกพลสิยาสายไป แต่ชุญญาก็ปเรือปอสายเอลกุยสาย ก็กันเดเดแบบ แต่ชนนะชดีดาชนนะชยตัวเนาะกะว่าแล้วก็คือมือละก็กันเดละ จ้า
ครับ ครับท่านผู้ชมครับเราก็ เห็นถึงปัญหาสภาพ และก็ความรู้สึกของ ปู่ซึ่งเป็นผู้นำจิตวิญญาณของชาวกะลางนะครับ วันนี้ความทุกข์ของพวกเขาเป็นความทุกข์ของแผ่นดินครับ มนุษย์ต้องอยู่ร่วมกันอย่างสันติและที่สำคัญที่สุดมนุษย์กับธรรมชาติไม่ควรแยกออกจากกัน ความคิดของกรมอุทยานแห่งชาติ หรือว่ารัฐบาลชุดใดๆก็แล้วแต่ถ้ายังมีความคิดจะแยกคนออกจากป่านะครับมันไม่สามารถที่จะทำให้เกิดการพัฒนาและเป็นการยอมรับสิทธิของประชาชนอย่างแท้จริงได้ถึงวันนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่จะต้องทบทวนนโยบายนี้อย่างเร่งด่วน เพราะไม่เช่น พฤติกรรมอย่างนี้ยังคงกระทำต่อไปผมคิดว่าความขัดแย้งในพื้นที่ก็อาจจะพัฒนาเป็นความรุนแรงได้ในอนาคตครับ